ไลฟ์สดนะไลฟ์สดนะนักเรียน นักเรียนไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดให้คนทั่วโลกเห็นนะ
ไปแค่ทั้งกอง สองงานกับสองงานขึ้นได้อ่ะ สรุปแล้ว
สวัสดีครับ
พี่ใหญ่มันจะต้อง control นี้ใช่ไหม
สวัสดีครับ SAKCHAI Channel ครับผมครับ
control เลยถูกไหม ไปดูนะว่าตรงไหมเลย แม่มันไปต้องอยู่ลงน้ำด้วย ลงน้ำเนี่ย นี่รับเปิดตรงน้ำเนี่ย
โครงการพี่สอนน้องครับ พี่สอนน้อง
บอกแค่ด้วย
อันนี้
แค่ตลอดนั่นจ้ะ ออกมาแค่ดูขึ้นนะ ผมคนนี้เลย
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีฮะSAKCHAI Channel ครับผมครับ
ได้ขึ้นได้
สวัสดีครับทุกท่าน เรียนรู้ครับเรียนรู้โครงการพี่สอนน้องพี่สอนน้องเรื่องรถกระเช้านะครับ เป็น คันที่เคยถ่ายทอดสดนั่นแหละฮะไลฟ์สดนั่นแหละ กระเช้า13 เมตร นะครับ นะฮะ วันนี้ เอาที่นี่เลยที่ตั้งเลย ที่สถานีเลยนะฮะไม่ต้องออกนอกพื้นที่ นะครับ นี่ฮะ เช่นเคยครับผมอยู่กับ พี่ลำพันธ์แก้วยงกฎนะฮะวันนี้ทำอะไรบ้างครับผม
อันนี้ก็จะฝึกซ้อมการใช้ บังคับรถกระเช้าครับ เพราะไปซ่อมมามันระบบมันต้อง
<laughs> แสง ก็ถือว่า
มันไม่สมบูรณ์ต้องใช้ระบบ
ครับ ต้องใช้ระบบรีโมทคอนโทรล นะฮะ นี่
พอดี control board มันชำรุด
ครับ
ต้องขอจัดสรรงบประมาณก่อนแต่ว่าแก้ไขเบื้องต้นก็คือ
ครับ
ใช้ระบบไปพ่วง มันก็เลยต้องเรียนรู้เทคนิค
ครับ
ซึ่งมันจะไม่เหมือนปกติ ของการทำงาน
ครับ
ต้องใช้รีโมทในการควบคุมกระเช้าปรั
ครับ ครับ
บขึ้นปรับลงอะไรต่างๆแล้วคนก็
ฮะ
control บนกระเช้าไม่ได้
ครับผม
ต้อง control อยู่ที่เดียวคือที่นั่งตรงนี้
ครับ
ต้องทำความเข้าใจกันให้ตรงกัน
อ่าเวลาออก
เดี๋ยวรอจัดสรรงบประมาณได้ก็จะต้องบำรุงระบบกระเช้าให้กลับมาเหมือนเดิม
ครับ ครับ ครับ
แต่นี้เพื่อให้ทำงานได้ให้มัน
อ่า
ปกติเพื่อมีเหตุมีอะไรเราใช้งานได้
ครับ นี่นะฮะก็คือ
คือการแก้อุปสรรค
ท่าน หัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยคลองเตยนะครับท่าน ทศพลคำบุญมานะครับมาควบคุม คอยดูสั่งการนะครับแล้วก็ ดูแลน้องๆเป็นห่วงเป็นใยครับเวลาเกิดเหตุ อัคคีภัยอุปกรณ์เหล่านี้สำคัญครับนะครับอุปกรณ์เหล่านี้สำคัญ ในการช่วยเหลือในด้านการปฏิบัติงานหรือว่าช่วยเหลือผู้ติดค้างภายในอาคารนะครับที่เป็นรถกระเช้าขนาดเล็กนะฮะ13 เมตรนะครับ13 เมตรนะครับ ก็
มันจะใช้งานเพิ่มเติมก็คือตึกแถวอาคารพาณิชย์ตรงนี้จำเป็นเลยรถ 03เราเนี่ย
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ถ้าผู้ติดค้างหรือว่าเราเข้าปฏิบัติการ
ครับ
เข้าวิธีปกติไม่ได้คือบันไดขาด
ครับ
บันไดกลางขาดหลายๆเคส
อืม
แล้วก็ใช้วิธีการใช้รถ03เนี่ย
ครับ
ที่จะเข้าสู่ด้านข้างหรือด้านหน้าอะไรต่างๆมันช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อะไรได้
ครับ อืม ครับ ครับ
มีความจำเป็น
ครับ
เลยต้องแก้ไขให้มันใช้งานได้หน่อย
อืม ครับ ครับ
นะครับเคสนี้มันก็ จำเป็นนั้นอุปกรณ์เราบางทีมัน
ครับ
ก็ต้องบำรุงรักษาให้มันใช้งานได้ดี ทางเจ้าที่ก็ต้องเรียนรู้เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิม
ครับ
มีเทคนิคที่จะต้องเรียนรู้การใช้งาน
อืม
นะก็เชิญ
ครับ ก็สลับสับเปลี่ยนกันฮะ สลับสับเปลี่ยนกันเรียนรู้นะครับวันละ2-3ท่านนะฮะให้ครบทุกท่าน นะครับจะได้เรียนรู้จะได้จับให้คุ้นชินมือนะฮะ เวลาเกิดเหตุจะได้ทำได้ทุกคน นะฮะ เนี่ยฮะ ก็วันนี้นะครับ จะเป็น น้องสรกิจนะฮะที่ควบคุมกระเช้าแล้วก็มี พัทรวิทย์พรหมยศนะฮะ ที่คอย ควบคุม ดูแลการปฏิบัตินะฮะ นี่ นะครับ สวยสวย พี่มันยังอันนั้นเหมือนเดิมไหม มันยังเหมือนเดิมไหมหรือว่าเราสามารถอันนั้นได้แล้ว
ทำเอง
อ๋อ
ของหน้าที่
อ่าอ่า
ก็จะเทให้เราให้ปรับ
อ่าเนี่ย กระเช้าเนี่ยฮะ
ตอนนี้มันต่ำ
อ่า
ตอนนี้พื้นที่มัน
ครับ
สูงไม่ได้
อ่า
เลยยัง ทำไม่คล่องทำให้แค่ที่เข้ายื่นออก
ถ้าระดับประมาณนี้ไม่ค่อยเทนะ มันยังอยู่ในอันนั้นอยู่แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนั่น นะฮะนี่ก็ถ่ายทอดให้เห็นนะฮะ ให้เห็นว่าเช้าหนึ่งเนี่ยนะครับ ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะครับ
ถอดเลยเปล่าถอดออกเลยไหมหลอดไฟอ่ะที่ปิดเปลืองไฟเปล่า
ปีนเลยลูกพี่
ปีถอดหลอดออก ไม่หลอดแต่ไฟเปล่าหลอดแสงจันทร์ถอดออกไฟออก
<laughs> จะได้ยินไหม
เปลืองไฟ เดี๋ยวหาหลอดใส่ ไม่เป็นไรอ่ะไม่ต้องกินเดี๋ยวรอเปลี่ยนก่อน เผื่อได้ใช้เราจะติดเพิ่ม
ครับ
เราไม่เปิดแล้วกัน ฝึกใช้พื้นที่แคบๆได้
ครับ
ก็ดีอย่าง
อืม
สถานีมันแคบ
ครับ
แล้วก็ฝึกใช้แบบแคบๆได้ฝึกทักษะเอา
ก็ได้ทักษะได้ทักษะ ครับคือทักษะว่า ในพื้นที่ขนาดเนี้ยนะฮะ แคบๆแบบนี้แล้วก็ไม่สูงมากเนี่ยแล้วก็ไม่สิ่งกีดขวางเนี่ย
ทำงานบางทีก็แคบๆเหมือนกัน
ครับ เราจะทำยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคได้ตอบโจทย์ แล้วก็ อีกอย่างก็นะฮะ นั่นแหละครับไปแล้วฮะ ปีนได้นะครับ ไปเปลี่ยนหลอดไฟได้นะฮะ
หนึ่ง
<laughs>
ไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องออก เราไม่เปิดเฉยๆ
หลอดนี้มันติดไหมครับนะ
ติดหรือเปล่า ติดอยู่
ติดอยู่นะ
แล้วก่อนเราปรับไปด้วยเดี๋ยวเราปรับกระเช้าก่อน ผมบอกว่า เราลองให้ปรับรีโมทดู
แสงอาจจะ
เทใช่ไหมเทไหม
ย้อนแสงหน่อยนะครับ
ถ้าเรา ซ้ายขวา
ก็ถ้ารูปแบบการทำงานก็จะประมาณนี้ฮะ นะฮะเป็นการนำพาเจ้าหน้าที่ ขึ้นไปสู่จุดเกิดเหตุนะครับจากกรณีหลายๆกรณีนะครับที่ ไฟไหม้แล้วเนี่ยด้านในเนี่ย ลุกไหม้แล้วบันไดเกิดการลุกไหม้แล้วก็พังถล่มเราขึ้นไปไม่ได้ นะฮะอาคาร3ชั้น4ชั้นเนี่ย นะฮะก็จะใช้วิธีทางนี่แหละฮะ นำส่งเจ้าหน้าที่นะครับ ขึ้นไปพร้อมอุปกรณ์ นะครับรวมถึงการช่วยเหลือ ผู้ที่ติดค้างก็ได้นะฮะไม่มีประโยชน์นะรถคันนี้นะฮะแล้วก็เป็นรถที่ เหมาะสำหรับการทำงาน ในอาคารเหมือนกับ ประมาณนี้ฮะอาคารพาณิชย์นี่นะฮะ อาคารพาณิชย์3ชั้น4ชั้นตึกแถวประมาณนี้ฮะ นะฮะเหมาะมากนะครับแล้วก็พื้นที่ในซอยแคบๆเนี่ยเหมาะ รถคันนี้นะครับก็เลยถ่ายทอดให้เห็นว่า เช้าของแต่ละวันหนึ่งวันเนี่ยนะฮะ สถานีดับเพลิงและกู้ภัย คลองเตยหรือว่า หลายๆสถานีเนี่ยนะฮะก็จะ ในสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็จะ นี่แหละครับประมาณนี้ฮะนะครับก็จะ ฝึกการใช้งานดูแลอุปกรณ์กู้ภัย นะฮะก็พี่สอนน้องอย่างนี้ฮะเตรียมพร้อมไว้แบบนี้นะครับถ้ามีเหตุเราก็ พร้อมปฏิบัติได้เลย นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม นะฮะก็ถ่ายทอดให้เห็นนะครับก็ ถ่ายทอดให้เห็นว่าผู้บังคับบัญชานะครับหัวหน้าสถานีกู้ภัย คลองเตยนะครับตั้งความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็กำชับเจ้าที่ทุกวันนะให้เนี่ยฮะเตรียมพร้อมอุปกรณ์นะครับ คนรถนะให้พร้อมในการปฏิบัตินะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับผมครับ นะฮะ ขออนุญาตจบไลฟ์สดไว้ แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรผมจะอัปเดตให้ ทุกท่านได้เห็นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับผมครับ
เกี่ยวอะไรเปล่า